สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Realme นะคะ เครื่องนี้เป็น Realme 8 5G นะคะ ของลูกค้าเนี่ยจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้จอด้านล่างนะคะ แล้วก็อันนี้จอด้านข้างนะคะ แล้วก็จอด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวมาดูทัชสกรีนหน้าจอนะคะ นี่นะคะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ จุดไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้มันจะไม่มีจุดสีฟ้าๆนะคะ นี่นะคะวาดไปเลย ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะสีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่มีดิพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ สัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ สามารถดูคลิปวิดีโอได้นะคะ นี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ